เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม PUBG Mobile ในโหมด Metro Royale กันอีกแล้วนะครับ โอเคครับ ผมไปเล่นนอกรอบมาแล้วก็ได้เสื้อเกราะเลเวล6นะครับ มาดูกันว่าผมใส่อะไรบ้าง เสื้อเกราะเลเวล6ถ้าเป็นไปได้ก็หาชิ้นส่วนเสริมมาใส่นะครับ จะทำให้ตัวเกราะนี่มีคุณสมบัติที่ดีขึ้นก็แล้วแต่เพื่อนๆมาใส่นะครับ ส่วนผมก็คือใส่อันนี้ครับ คอมโพสิทไฟเบอร์ นะครับ ซึ่งเมื่อใส่1ชิ้นอ่ะ มันก็จะเพิ่มความทนทานต่อการเจาะทะลุ 50 ถ้าใส่ 3 อันมันก็จะเพิ่ม 150 นั่นเองนะครับ บวกกับคุณสมบัติเสื้อเกราะบวกอีก 220 ก็จะเป็นเสื้อเกราะชุดนี้ก็จะเพิ่มความทนทานต่อการเจาะทะลุ 370 นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มีเสื้อเกราะแล้ว หมวกไม่มีครับ หมวกนี่คือจุดอ่อนของเราเลย ก็คือใครที่เล่นเก่งๆยิงหัวผม ผมก็มองเท่งเรียบร้อย ถ้าเจอพวกใส่เกราะก็ให้พยายามเล็งที่หัวนะครับ เพราะว่าตัวหมวกอะมันไม่มีการใส่คุณสมบัติเพิ่มไง ยังไงก็โดนเน้นๆนะครับ ยิงที่หัว โอเค ไปเลยครับ หาห้องดีกว่า กระสุนก็ใช้แบบแวววาวกับสนิมปนกันไปนะครับ ไปเลยหาห้องกัน จดหมายใหม่ โอเค จดหมายใหม่ไม่มีอะไร อันนี้ภารกิจ โอเค ยังเก็บของให้ตัวละครไม่ครบ เก็บกระป๋องนาฬิกา น้ำมันเครื่อง เก็บของเหล่านี้มาให้ตัวละครครับ ก็จะเพิ่มความชื่นชอบกับได้ตังค์อีกนิดหน่อย กระป๋องนาฬิกา แล้วก็น้ำมันเครื่อง โอเค 3 อย่างโอเคครับ มาดูว่าทีมของเราจะมีใครบ้าง โอเค โอเค ถ้าทีมประมาณนี้ก็ต้องเลือกที่จะไม่ปะทะกับทีมอื่นนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะโหดกว่าเรา โอเค ติ๊กเส้นทางให้ดู โอเค วิ่งเลาะไปเพื่อหาจุดกลับบ้านครับ แค่นั้นเองง่ายๆ ไป ถ้าเจอทีมอื่นที่มันแบบใส่เสื้อเกราะเลเวล6 4 คนเงี้ย ผมก็รับมือไม่ไหวนะ ต้องรอบโจมตีเท่านั้นอะโอเค ถ้าไปล่าบอสก็ไม่ล่าดีกว่า อะไรใครยิง ไอ้บอทตัวนี้มันยิงเราใช่ไหม แปะแปะแปะตายซะ อยู่ไหนวะ ยิงแม่นจังวะ เราใส่เกราะ6นะเฟ้ย ไปดีกว่า มาดื่มกระป๋องหน่อย ไม่ใช่เครื่องดื่มชูกำลังพูดผิด กระสุน โอเค เดี๋ยวเลาะผ่านไปเลยดีกว่า
Form up on me.
จะไปล่าบอสกันเหรอ อ่ะไปก็ไป โอเคครับไปล่าบอสกัน แต่ถ้าไม่ดีก็คงต้องถอย ไป เอาเครื่องหมายออกให้หมด เอายิงกันแล้วยิงกันแล้วยิงกันแล้ว มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง กำลังขึ้นไปครับกำลังขึ้นไป ขึ้นไปอึ๊บ โอ้โหเสียงปืนดังสนั่น มากระสุนแบบแวววาว แตกไป เราสิแตก เก็บไปขายได้ครับเก็บไปขายได้ โอเคอยู่โอเคอยู่ ไม่เป็นไรครับได้ของไม่ดีไม่เป็นไรเอาเสื้อเกราะเลเวล2ไปใส่ไปขายครับ มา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 แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะปีนปีนปีนอีก ยิงเข้าไหมยิงเข้าไหมยิงเข้าไหม มาเดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้ อยู่ไหนวะ โอเคไม่เป็นไรเอาเถอะ มีโอกาสได้กระเป๋า แต่ไม่เป็นไรคนนี้กระเป๋าเลเวล1นี่หว่าให้เขาไปเถอะ หรือว่าเราได้กระเป๋าวะ โอเคเอากระเป๋าอย่างเดียวก็ได้ ไป ปลากระป๋อง เก็บให้หมด คนนี้ได้หมวกละ
I need a mag.
โอเคกระโดดลงไป กระโดด เลือดไม่ลด ลงตรงนี้ครับ มาปอแปะปอแปะ จะลงอุโมงค์กันเหรอ จะดีเหรอ ไป มา บวกได้บวกเลย อ้าวเบอร์สี่ เบอร์สี่ไม่น่าทันละ เบอร์สี่วิ่งตามมาแล้วกัน ในนี้มีใครบ้างเนี่ย ม็อกปาฮันเตอร์3655ไป มาเลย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  เก็บหมวกมา เก็บอะไรขาย ตรงนี้ต้องมีบอทแน่นอน โอ้ยสะเทือนสะเทือนสะเทือนนิดหน่อย เฮ้ยได้ปืนพลุ คุณผู้ชมผมได้ flare gun ด้วยครับ มีศัตรูเหรอมีศัตรูเหรอ มันอยู่ที่ใดมันอยู่ที่ใด เอามา เก็บไปให้ตัวละคร ปลากระป๋องปลากระป๋อง เอาเฮ้ยนอนละนอนละ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น โอ้โห จะรอดไหมวะเนี่ย ไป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  งานนี้ต้องเพ่นครับงานนี้ต้องเพ่น เพนครับเพน ออกทางไหนดีวะ เจอชุดเกราะเพียบเลย ตายห่าหมดแล้ว วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย อึ๊บ โอ้โหจะรอดไหมเนี่ย ไปไปเพนครับเพน มากันทั้งฝูงอ่ะ เจอแบบนี้ก็ชุดเกราะก็กันไม่อยู่นะ โอเค มาร์คเส้นทางไว้ ไป โอ้แค่นี้ก็ของก็โอเคแล้วแหละ ถึงแม้ว่าจะได้ไม่ได้ของหายากอะไรมากมายนะ แต่เท่านี้ก็ถือว่าพอใจใน ระดับหนึ่งละ ไปวิ่งอย่างเดียวครับ โอเค ซ้ายปลอดภัย ข้างหน้าโล่งโจ้งไม่มีอะไร ไปวิ่งไปอย่างเดียว กล่องไม่เปิดละ มีใครตามหลังเราไหม มีความระแวงเล็กน้อย โอเคเบอร์หนึ่งกลับไปที่ฐานปลอดภัยละ โอเคครับ ที่เหลือก็คือผมก็ต้องเก็บตังค์ให้ได้ 750,000 นะ เพื่อซื้อ ชิ้นส่วน หมวก เลเวล 6 นะครับ ตอนนี้ยังเป็นหมวกเลเวล 4 อยู่ ไป อีก 180 เมตร ใกล้ละ ใกล้ความจริงละ ชิ้นส่วนแต่งปืนลูกซองกับปืนสไนเปอร์ โอเค ไป กลับดีกว่าเรา อ๋อ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ได้ประมาณ 70,000 ได้ของประมาณ 70,000 ครับ โอเค ภารกิจชื่นชอบ ความชื่นชอบเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ส่ง supply ให้ตัวละคร เรียบร้อย ต้องซ่อมแซมอาวุธก่อน โอ้ ซ่อมปืนทั้ง 4,000 เลย ขายทิ้งก่อน ประมาณ 60,000 ขายปืนได้ไหม ยัง ขายไปเลย ได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้โห ทีมโหด มา
Half-Life 3 Control เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไป กระสุนแบบแวววาว 40 นัด
คนที่เราเชิญมาเป็นยูทูบเบอร์นะ
ไม่ กูคือ Half-Life 3 confirm
ไอ้คนที่เราเชิญมาเป็นยูทูบเบอร์ เราจะให้คนอินโดนีเซีย
อือฮึ มาแล้วมาแล้วเริ่มเกมเริ่มเกม
แล้วทำไมเขาไม่ถ่ายคลิปอ่ะ ช่องเขาชื่ออะไร
เขาไม่ได้
อือฮึ
ก็ตามชื่อเขาเลย ชื่อเขาชื่ออะไรวะ ช่องเขาก็ชื่ออย่างนั้น ตามนั้นเลย
อันนี้เราคุยกับเขาไม่ได้นะเพราะว่าเราอัดคลิปอยู่ นะครับ แต่ผมจะลองดู
ดีทัง
เนี่ยครับ
ไซคิ
นานาโนนานาโนลาจีเบ
ไอ้ที่รำคาญ
แง่ แวแวแว
สวัสดีครับสวัสดี นี่ครับระบบมันจะบอกว่า
เห็นไหมพี่เขาเพิ่งเริ่มเติบโตได้ไม่นาน
AZ กำลังบันทึกเสียงใครอยู่ขณะนี้ไม่สามารถทำการบันทึกได้
พี่เขาได้กระเป๋าสีจากเรา
ไป
นี่พี่เขา
ตามมา
ทำไมหมัดกูต่อยรัวจังวะ
แน่ไหนนี้ ไม่รู้อ่ะแต่รัวมากสแมัชสแมัชมันก็ต่อยพร้อมกันไม่ใช่เหรอ แวะฟาร์มนะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ได้เกิดที่เดิมด้วยวะ น่าสนใจดี
ไป จะพาพี่ไปไหนน้อง
ตานาโซราซาซานาตาตานูจิ
ที่เลยพูดขาดไม่ใช่ที่เขาไม่ได้เอาไว้
ภาษาเบงกาลาภาษาเบงกาลาไอ้เหี้ย
ภาษาไว้สื่อสารกับใครไว้สื่อสารกับเอเลี่ยนเนอะ
เบงกาลา
เดี๋ยวปิดเสียงก่อนดีกว่า
ภาษาเบงกาลาไม่รู้จัก
โอเค
เขาสื่อสารกับใครเอเลี่ยนเนอะ ไม่เข้าใจเลย
เอาไว้สื่อสารกับคนประเทศเบงกาลาไง
ประเทศกาลาคุมหัว
ปิดเสียงก่อนแล้วกัน จะได้มีสมาธิ ยิงหัวยิงหัว ตายปืนเราแรงอยู่ครับ อยู่นี่แน่เลยนี่ไง ลงมาลงมาละ ฆ่าไปสอง เอาปืนนี้ดีกว่า ไป เปิดกล่อง ข้างหน้าดูเหมือนว่าจะมีศัตรูนะ
แต่ละคน อาก็ยิงกัน
จัดเลย
ไม่มีแต่ยิงกันยิงกัน
โอเค น่าจะมีทีมอื่น เบอร์4เลื่อนรถแล้ว โอเคครับ เตรียมชาร์จ เฮ้ย โอ้ย ใครวะ อุ้ย โอ้โห ข้างหลังเรา ไปแล้ว ไม่รอดแล้ว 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 โอ้โห ตาย โดนตุ๋ยหลัง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ